สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านครับ สาวกซีน็อกนะโคมัสึนะ ตัวนี้น่าสนใจพี่น้อง คือ BC 2711 EZ โคมัสึซีน็อกเบนซิน2จังหวะ 27 cc ลานสตาร์ทเบา ลานสตาร์ทดึงเบานะครับ แล้วตัวนี้ผมก็ใส่นวมให้ เป็นของโรบินนะฮะ แล้วก็มีสวิตช์กดดับนี่ดูความครบของมันเห็นไหมมีการ์ดนี่ให้เรียบร้อยเลย ท่อไอเสียครับโคตรเท่เลยครับ ออกตรงนี้ฮะ นี่ฮะ ออกด้านบนฮะ ปกติออกตรงนี้ใช่ไหมนี่ออกด้านบนครับ มือเร่งเราใช้เป็นของโรบิน04นะฮะ ก็ง่ายง่ายง่ายต่อการใช้งาน นะครับ น้ำหนักเบาครับ4โลกว่าครับ ราคา 38 รวมส่งนะพี่ ตัวนี้เป็นรุ่นที่นิยมมาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันนะฮะ เนื่องจากว่าอะไหล่ค่อนข้างเยอะมากเลย หมายความว่ามีทุกหัวระแหง หน้าตาคุ้นๆเหมือนเครื่องจีนไหมครับ เห็นไหมฮะ นั่นหมายความว่าถังน้ำมันลานสตาร์ทคาบู กรองอากาศคลัตช์หรืออะไรต่างๆเนี่ย เบิกตามต่างจังหวัดได้เลยพี่น้อง เห็นไหมฮะ หลายคนมองว่าอยากได้เครื่องตัดหญ้าญี่ปุ่นที่อะไหล่หาง่าย รอบดีๆ แล้วก็น้ำหนักเบา ผมว่าตัวนี้ใช่ 38 รวมส่ง เดี๋ยวลองสตาร์ทดูฮะ เครื่องแน่นๆเลยพี่น้อง นะครับ ของแถมเรามีใบมีดบังหญ้าสายสะพายให้เรียบร้อยนะครับ ยกลอยนิดหนึ่งมันดัง เร่งดู โอ้โห เท่าที่ยืนอยู่ด้านหลังตอนนี้เนี่ยลม ค่อนข้างแรงมากเลย ลมที่มันระบาย อากาศนะครับ ระบายความร้อนจากตัวพัดลมนะครับ ค่อนข้างแรงดีเลย เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าพี่น้องดึงอีกทีนึง เอาฤกษ์เอาชัย 38 รวมส่ง นี่ เหมาะมากเลยขาตั้งใส่ให้แล้ว ใส่ขาตั้งให้แล้วนี่ โอเค อยากดับก็กดตรงนี้นะครับ สีเหลืองนี่คือก้านโช้ค เท่านั้นเองครับ พี่น้อง สวยครับ ใครที่สนใจโคมัสึซีน็อกนะ อะไรหาง่าย แล้วก็ น้ำหนักไม่มากนะครับ รอบเร่งดีๆ ก็ตัวนี้ใช่เลยครับ สวัสดีครับ